สอนวิธีมัดเชือกราวตากผ้าให้ตึงนำปลายเชือกพับแล้วคล้องขึ้นไปด้านบน ให้เราทำการหมุนเชือกประมาณ 3 รอบ โดยการมัดในจุดนี้จะเป็นการมัดในจุดเริ่มต้นนั่นเองครับ ส่วนท่านใดจะหมุนมากกว่า 3 รอบก็ไม่มีปัญหาครับ สามารถใช้งานได้เหมือนกัน เมื่อครบรอบที่เราต้องการแล้วให้ทำการพับเชือกแล้วสอดเข้าไปยังรูบ่วงครับ ทำการดึงปมถอยหลัง และให้ลูดบ่วงไปติดยังเสาครับ ให้เราทำการดึงปลายเชือกไปคล้องยังเสาอีกต้นครับ เข้าสู่วิธีการมัดเชือกแบบตึงเชือกครับ โดยให้เราจับเชือกเส้นยาวเส้นเริ่มต้นเอาไว้ และให้เราพับทำการหมุน 3-4 รอบครับ เมื่อหมุนครบรอบที่เราต้องการแล้วนำเชือกอีกฝั่งพับแล้วสอดเข้าไปยังบ่วง เราก็จะได้บ่วงสำหรับการตึงเชือกนั่นเองครับ เมื่อได้บ่วงตามที่เราต้องการแล้ว ให้นำปลายเชือกสอดเข้าไปยังบ่วงได้เลย และให้เราทำการดึงปลายเชือกให้ตึงสำหรับความตึงของเชือกตามที่เราต้องการได้เลยครับ วิธีนี้สำหรับใครมีแรงเยอะสามารถดึงเชือกตึงจนเชือกขาดได้เลยนะครับ ส่วนวิธีการมัดล็อกเชือกก็สามารถมัดได้ตามใจชอบเลยครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับวิธีการมัดเชือกตึงเชือกราวตากผ้าแบบง่ายๆ โดยเงื่อนนี้ยังสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้หลากหลาย หากคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ไร่ดวงดาวด้วยนะครับ ให้เราทำการวางเชือกไปข้างบนไม้ครับ ทำการหมุนเชือกจากข้างล่างขึ้นมาข้างบน จำนวน 3 รอบ ทำการจับเชือกเกลียวที่ 1 วางทับเกลียวที่ 2 แล้วทำการจับเชือกเกลียวที่ 2 ทับเชือก 2 เส้นคล้องไปยังไม้ ทำการจัดปรับแต่งเชือกให้ตึง เมื่อทำเสร็จหนึ่งข้างแล้วก็ไปข้างที่ 2 กันเลยครับ ในการมัดเชือกแบบนี้เชือกจะอยู่ข้างบนไม้เสมอ ทำการหมุนเชือกจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนจำนวน 3 รอบ ก็ทำการมัดในลักษณะเดียวกันได้เลยครับ นำเชือกเกลียวที่ 1 วางทับเกลียวที่ 2 แล้วจับเกลียวที่ 2 ทับเชือกทั้ง2เส้นแล้วคล้องไปยังไม้ ทำการจัดปรับแต่งเชือกให้เข้าที่ เชือกที่เรานำมาใช้ควรจะเป็นเชือกที่ยืดไม่ได้ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับเงื่อนมัดบันได วิธีการมัดเชือกห้อยสิ่งของห้อยกระถางต้นไม้ ให้เรานำเชือกมามัดในลักษณะแบบนี้เลยครับ วางเชือกลงไปกับพื้น ให้เราทำการหมุน1รอบ โดยบ่วงตรงนี้จะมีขนาดเล็กหรือใหญ่ก็ขึ้นอยู่กับวัตถุที่เราต้องการมัดครับ วางสิ่งของลงไปกลางกากบาท ให้เราทำการจับเชือกด้านหลังนำมาลอดที่บ่วงข้างหน้าที่เราทำการเตรียมเอาไว้ครับ ตึงจัดปรับแต่งเชือกให้เข้าที่ โดยระยะบ่วงข้างหน้าและข้างหลังควรจะมีขนาดเท่ากัน นำปลายเชือกอ้อมแล้วกลับมาข้างหลังอีกครั้ง และให้เราวางเชือกส่วนข้างในนำมาวางทับเชือกเส้นข้างนอก และทำการดึงเชือกตามวิดีโอที่สาธิตได้เลยครับ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับวิธีการมัดเชือกกระถางต้นไม้หรือสิ่งของที่เราต้องการมัด หากคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ไร่ดวงดาวด้วยนะครับ วิธีการมัดเชือกยกสิ่งของทำได้ง่ายๆเป็นอย่างไรวันนี้ผมเมธีไร่ดวงดาวจะพามารับชมครับ ให้เรานำปลายเชือกอยู่ฝั่งขวามือ ทำการหมุนมายังฝั่งซ้ายมือหนึ่งรอบและนำปลายเชือกกลับมาหมุนรอบเชือกอีกหนึ่งครั้ง โดยการสอดครั้งที่สองเราจะสอดขึ้นไปข้างบนครับ ทำการดึงจัดปรับแต่งเชือก และให้เราลูดบ่วงเข้าไปแนบชิดติดแน่นกับวัตถุที่เราต้องการมัด เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับวิธีการมัดเชือก แน่นหนาและไม่รูดหลุดแน่นอนครับ หากคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ไร่ดวงดาวด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับผม ขอบคุณครับ